ว่ามันงานสร้างเนาะ งานสร้างกะคักนี่เนาะ เอ้ย เบิดมาหน่อยได้นี่
เสียเนาะ งานบ่อยาก
ยิ้มแล้ว
งานสร้าง ไป เฮาก็ได้มาเมื่อ
พี่นาง
เดี๋ยวต้องไปส่ง
ว่าท่านได้เมือได้ไปแล้วสวย สวย
ครับ ต่อไปเฮา
ว่าได้เมือไลฟ์สดอยู่ลูกๆ ตัวข้าวก่อน
ถวายภัตตาหารกับทั้งของบริวารนะครับ ถวายแด่พระคุณเจ้า พระคุณท่านทุกรูปนะครับเนาะ เอาละครับ ต่อไปสิได้กล่าวคำถวายภัตตาหารนะครับเด้อ ว่าตามผู้ขาเด้อ เอาตั้งอกตั้งใจ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไพศาล ถึงบิดามารดาอาจารย์ และลูกหลาน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการร่วมงานทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของสาร ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาน ขอให้ท่านได้กุศลส่วนนี้เทอญ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
อยากนะคะขอทางหน่อยค่ะ
อิมานิ
ขอทางจักหน่อยนะคะ
ภัตตานิ
กันนั่นล่ะเว้าอยู่
สะปะริวารานิ
เออ
ปะฏิคคัณหาตุ
ขึ้นให้สนองเขาเป็น
อัมหากัง
เข้าใจ
ทีฆะรัตตัง
เมื่อได้เลย
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณพ่อประทุมโชติวิเชียร พร้อมบุตรหลาน และญาติญาติทุกคน ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
อยู่จังไดอยู่นี่
อยู่จังสี่คือเก่าน่ะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ไลฟ์สดใน YouTube ไปนี่
เว้อ
<laughs>
ของ ย่อมบริขาร ภัตตาหาร ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
โอ้คนก็นั่งโต๊ะข้างใน
พี่ เออ เอากระเถากันแหละเนาะ
สิเมื่อเลย
เอาที่ไลฟ์สดใน YouTube อยู่
ว่าเยอะไล่โลด
<laughs>
สนาที่ไล่
ว่าบ่หยังเว้าเลย บ่เป็นหยังเว้าได้
ใจ จะได้ถูก ถูกถูกถูกเฮงเฮงเฮง เลขเขียนบ่ล่ะ เลขเขียนทุกคนเลยเนี่ยเลขเขียน
เด้อ
โอ้ช่วงเดาไว้ค่ะ จะมานึกได้ตอนนี้ป่ะ เออ ว่าสิทักไปอยู่เมื่อคืน
รางวัลจ้า
นอนหลับ
เรื่องอะไรคะแม่